พี่ซุปเปอร์ฮีโร่ช่วยอยู่ด้วย ในเงาะ
บริษัทจันทร์ 25 จำกัด ร่วมกับ บีอีซี เทโร ส่งละครบู๊ comedy รับปีใหม่ จับพระเอกป๊อป ฐากูรแปลงโฉมรับบท 3 character ประชันนางเอกอลิซ อภัสนันท์พร้อมด้วยบอล อัศนัยเทียนทอง ในละครเงาะแท้แซ่ฮีโร่
ค่ะเมื่อวานนะคะก็เป็นตอนแรกนะคะสำหรับละครเรื่องใหม่ทางช่อง
เป็นไงครับ ครับ
3 ค่ะเงาะแท้แซ่ฮีโร่นะคะเป็นละครในแนวบู๊ comedy นะคะยังไงคะ
ออกมานี่พระเอกจะเรืองแสงด้วยเสื้อกั๊กของเขาแล้วก็มีกระบองเรืองแสงออกมาด้วย
ค่ะ เรียกว่าได้ใจเด็กๆเลยนะเป็นละครตอนเย็นด้วย
ดูแล้วเพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เชิญน้องป๊อป ฐากูรมาแล้วก็กับน้องบอล อัศนัยนะคะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีทั้งสอง
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านครับ
ตอนแรกนึกว่าป๊อปนี่จะมาแบบ
แบบเงาะใช่ไหมฮะ
เงาะมาเลยอ่ะ
นี่ก็ดำแล้วนะครับขึ้นไปคนไปเจอพวกพี่เขาถามว่านี่ป๊อปทาตัวมาบอกเปล่าครับผมไม่ได้ทา
สีมันฝังหรือเปล่าเพราะว่าเห็นบอกว่าเวลาทำออกอากาศ
อะไร
ถ่ายทำนี่นะฮะต้องทาตัวอยู่นานทีเดียวเห็นว่า
ครับ ใช่ฮะก็คือแล้วแต่ชุดครับถ้าเป็นชุดเตี่ยวนี่คือต้องทาทั้งตัวแล้วก็ไปโดนอะไรไม่ได้เปื้อนหมด
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ต้องระวังตัวเองอยู่กับเสือนั่งอยู่อย่างนี้ไปโดนอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเปื้อนครับต้องคอยดูแลตัวเอง
ค่ะไม่หรือว่าอยู่ใกล้กับบอลหรือเปล่าบอลขาวไง
ใช่ครับพี่บอลยิ่งขาวพี่ทำร้ายผมอ่ะ
บอลก็เลยเป็นตำรวจ
ครับผมเล่นเป็นตำรวจครับ
ค่ะเมื่อวานตอนแรกได้ดูกันไหม
ผมกลับมาไม่ทันฮะ
ค่ะ
ก็เลยมาดูช่วงท้ายๆนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ค่ะ
ผมดูครับก่อนเปิดทีวีนี่ผมนั่งทำใจตั้งนานว่าเฮ้ยดูไม่ดูดูไม่ดู
เอา
ก็แบบคือผมรับตัวเองไม่ได้แล้วตัดสินใจอ่ะดูเปิดดู เห็น
ทำไมรับตัวเองไม่ได้อ่ะ
คือตกใจตัวเองตอนเล่นเป็นเงาะครับคือ
ครับ
อ๋อ
ครับโดนสิงมามันไม่ใช่ผมครับ
อ๋อไม่ใช่ผมใช่ไหม
แต่มันเป็นวิญญาณเงาะฮะ
ค่ะพี่ชอบอยู่ฉากหนึ่งนะเมื่อวานนะคุณจ้อ
ฮะ เราก็ไปเปิดย้อนหลังดูดีๆนะครับอ้าวนี่เราไปรับเชิญกับเขาด้วยเหรอไงจะมีอยู่ช็อตไม่ถึงสัก 3 วินี่นะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีโต๊ะข่าวอยู่
มีฉากหนึ่งไม่ทราบว่าป๊อปจำได้ไหม
จำได้ครับ
เป็นฉากอะไรคะ
เป็นฉากเนี่ยครับที่เงาะดูทีวีเป็นครั้งแรกและได้ดูโต๊ะข่าวบันเทิงเลย
เออ ค่ะ
เงาะได้ดูรายการแรกของชีวิตคือโต๊ะข่าวบันเทิงนะฮะ
ครับ ครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวจะมีรายการโต๊ะข่าวบันเทิง
เออ ค่ะ ค่ะบอกว่าทีมงานทำไมทีมงานเลือกรายการเราเข้าไปอยู่ใน
แสดงว่าแฟนคลับโต๊ะข่าวบันเทิงเยอะมากครับ
ค่ะ
จนถึงคนที่ห้องตัดด้วย
ค่ะ
ครับผม
อ๋อก็เลยใส่ฉากนี้มาเลย
ครับ
นะคะค่ะ ที่บอกว่าเล่นเป็น3 character
ครับ3 character ครับก็มีเงาะมีสังทองคือร่างหนุ่มออฟฟิศปกติแล้วก็มีซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมก็3
ค่ะ
character ไป
ค่ะ
ครับ
ก็เงาะนี่เขาจะเป็นสไตล์แบบน่ารักสังนี่เขาจะกวนๆส่วนฮีโร่นี่ก็เป็นแนวเท่แบ่งได้หลักๆ3 character
ค่ะแล้วน้องบอลนี่เป็นตำรวจมีอิทธิฤทธิ์ไหมหรือยังไงธรรมดาสามัญ
ไม่มีครับในเรื่องนี่
นี่ครับนี่โต๊ะข่าว
เออ
เป็นตำรวจแบบว่าเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงนะครับผมก็เป็นแบบ เหมือนเลือดร้อนแล้วก็มีอารมณ์เจ้าชู้นิดนิดนึงอะไรในเรื่องครับผม
มีแฟนเยอะนะในเรื่องเนี่ยไม่เจ้าชู้นิดๆนะในเรื่องเนี่ย
<laughs> ครับผมในเรื่องก็จะมีผู้หญิงมารุมชอบเราอยู่สองสามคนครับแต่ว่าในเรื่องโดยส่วนตัวผมจะเป็นแฟนกับรจนาก่อนนะฮะก็คือน้องอลิสนะครับแต่ว่าด้วยความที่พอทำงานกับคนอื่นเงี้ยมัน
เออ ค่ะ อ่า
ครับ
ก็เกิดความหวั่นไหวอะไรเงี้ยเป็นตำรวจที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในเรื่องความรักนิดนึงก็เลย
อือ
เจ้าชู้นิดนึงครับผม character
โอ้นี่ถ้าไปหวั่นไหวตอนเหนียวไกลนี่ยุ่งเลยนะฮะ นะฮะแต่ที่น่าสนใจสำหรับละครเรื่องนี้นะฮะหลายท่านคงจะทราบแล้วเพราะว่าเดิมทีนี่แผนเนี่ยประมาณ20กว่าตอน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ่ายทำทั้งหมดแล้วเบิ้ลไปอีกเท่าตัวหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ทำให้ตอนนี้นี่ก็คือยังถ่ายทำไม่เสร็จเลย
ครับผมนี่ครับนี่ก็ชุดในละครผมไปถ่ายมาเมื่อเช้าแล้วก็มานี่เดี๋ยวกลับไปถ่ายต่ออีกครับ
ใช่ ก็คือเดี๋ยวหลังจากเสร็จที่นี่เดี๋ยวผมกับป๊อปก็ต้องไปที่ศาลายาต่อนะครับไปถ่ายละครต่อ
ค่ะ อ๋อ ไปถ่ายละครต่อตอนนี้ก็เบรกกองเลยนะคะ
ครับ ก็เขาถ่ายกันฉากอื่น
เขาถ่ายซีนอื่นกันไปก่อน
อ๋อถ่ายซีนอื่นอยู่
ครับผม
ครับ
เราสองคนไม่ต้องการให้มาที่นี่ก่อนนะคะ
ครับผมมาโปรโมทก่อน
ครับผม มาโปรโมทก่อนครับต้องมาโต๊ะข่าวก่อน
พักโปรโมทก่อนนะคะ พี่ติดใจแบบป๊อปจะต้องไปเล่นออกกำลังกายไหมเพราะว่าแหมโชว์
ฮะ
มีกล้ามเนื้อใช่ไหม
ซิกแพคเหมือนกันนะ
ก็ก่อนเข้าฉากก็มีซิทอัพวิดพื้นบ้างฮะเดี๋ยวจะออกไปอายเดี๋ยวจะย้วย
โอ้
นี่ถามจริงๆหลายท่านเนี่ยนะฮะทั้งบอลทั้งป๊อปเนี่ยก่อนเข้าฉากดาราหลายท่านบอกว่าจะต้องมีการวิดพื้นซิทอัพอะไรแบบนี้มันขึ้นทันเหรอครับสมมุติว่า
ค่ะ เออ
ขึ้นครับขึ้นเพราะว่า
เหรอ
ขึ้นครับ
ตอนเราออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 30% ครับเดี๋ยวมันก็ค่อยลดลงครับ
ใช่
จริง
อ๋อ
มันจะบวมขึ้นนิดนึง
ครับถ้าเพิ่งออกมันจะบวมขึ้นครับ
ในทางเทคนิคแล้ว
ครับ
ครับ
ถูกต้องใช้ได้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ๋องั้นอย่าไปออกก่อนนานเนาะ
ใช่ครับ ก่อนเข้าฉากสัก5 วิเอาเลยปั๊มเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ปั๊ม ไม่คุยกันเลย
ครับผม
เพิ่งรู้นะเนี่ยนะอ๋อ 30% เลยเหรอ
เออ แล้วเราต้องไปเรียนฉากอะไรล่ะคะพวกคิวบูอะไรไหมเพราะว่าหนังนี้เป็นบู
ก็เนี่ยครับตาม
ใช่
comedy
เขาจะมีคนมาสอนเนี่ยฮะแล้วก็มี stand-in ด้วยเพราะผมตีลังกาไม่ได้
ครับ
โอ้ในฉากเราต้องห่อต้องอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
ครับใช่ครับต้องมีตีลังกาครับมาช่วยเพิ่มความเท่ผม
อย่างก่อนจะถ่ายทำผมก็มีไปเวิร์กช็อปบ้างก็มีเรื่องเพราะว่าของผมนี่นอกมันจะไม่ใช่บู๊แบบคิวบู๊เหมือนอย่างป๊อปเขาจะเป็น
ค่ะ
แม่ไม้มวยไทยหรือว่าเป็นแบบว่าแต่ผมจะมีปืนด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องไป เรียนท่าทางอะไรให้ดูจับปืนดูเหมือนเป็นตำรวจดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
เออ
นอกจากนั้นป๊อปยังมีบินด้วยนะฮะ
ครับผม
ใช่
คงจะบินบ่อย
นี่เป็นเรื่องแรกครับที่ผมใส่สลิงครั้งแรกใส่ถ่ายอยู่3 ชั่วโมง กลับบ้านก็เดินแปลกๆเหมือนกัน นั่นแหละ
ขาทางเลย
ครับผมใช้ได้
ใช่
ฮะเข้าใจครับคนต้องลองใส่ครับจะเข้าใจใส่อยู่3 ชั่วโมงวันนี้ก็ใส่ประมาณ2 ชั่วโมงครับในฉากนี้ครับก็เป็นการชินกับสลิงนะฮะ
เออ
คือใส่เสื้อกั๊กสีทองเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
ครับอย่าติดเบอร์นะฮะอย่าติดเบอร์นี้ขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์ได้
ต้อง
ครับผม
เขาใช้กราฟิกกันเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับตอนหลังเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบมีปล่อยพลังกันแล้วครับ
เยอะครับเยอะ
เออ
ครับผมเด็กๆน่าจะชอบ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะอ่ะ ให้ทั้งสองคนฝากละครเรื่องนี้นะพี่หลิกน่าจะชอบนะเพราะมันมีอะไรการประจนภัย
ครับผม
ใช่
มีอิทธิฤทธิ์มีเรืองแสงอะไรกัน
มีหลาย
หลายๆ
เยอะเลย
อย่างมากเลยฮะแฟนตาซีมาก
อย่างครับผม ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญพระเอกของเรื่องก่อน
ครับ
ครับก็ขอฝากละครเรื่องนี้นะครับเงาะแท้แซ่ฮีโร่ครับที่จริงดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเพราะมีหลายรสชาติมากครับก็ขอฝากด้วยครับตอนนี้เรากำลังเร่งถ่ายทำอย่างเต็มที่ครับสัญญาจะทำให้ดีที่สุดครับ
นะครับ ครับผมก็พี่บอลก็ขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะครับก็เรียกว่าสนุกครบรสทุกอย่างเลยนะครับทั้ง action comedy แล้วก็มีดราม่าหน่อยๆแล้วก็คือละครนี่สอนหลายเรื่องมากก็ยังไงหวังว่าคงจะถูกใจทั้งน้องๆแล้วก็คิดว่าดูได้ทั้งครอบครัวนะฮะนะ
อืม ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ครับผมนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ ค่ะเพลงประกอบละครป๊อปก็
ร้องเองครับ
ร้องด้วยนะคะ
ใช่ครับ อาศัยคอมพิวเตอร์ช่วยไปไปมาก็ฟังพอได้ครับ
อย่าลืมนะครับป๊อปนี่มาจากป๊อป The Singer นะครับใช่ไหม original เรานะ
ครับผม อย่าลืมว่าผมร้อง
ฮะ
ค่ะ
เพี้ยนมาก
ก็ติดตามได้นะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเป็นละครตอนเย็นนะคะ 17:45 น.ถึง 18:45 น. 1 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะทางช่อง 3 นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับทั้งสองท่าน
ครับสวัสดี
ค่ะ
นะครับ
ครับสวัสดี
เดี๋ยวขับ
สวัสดีครับ
ครับ
รถดีๆนะคะไปถ่ายทำต้องเร่งรีบนะคะก็คอยได้
ครับผมได้ครับครับผม ได้ครับผม
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการก็ป๊อปก็หาวไปหลายทีนะครับ
ง่วงเหรอคะ
คงเหนื่อยหลายฉากเหลือเกินรวมทั้งบินด้วยนะฮะ
ค่ะ
ช่วงหน้าครับเก็บตกครับไม่ทราบจะมีสองท่านนี้อยู่หรือเปล่านะครับรวมภาพนักแสดงผิดคิวนะครับอ๋อเก็บเป็นตะลุยกองถ่ายนะฮะโทษนะฮะ
ค่ะ